ดูมึงดูตามคอมันดิมันห้อยจตุคามมาไอ้เหี้ยบางครั้งกูก็แทงกูก็แทงโดนโดนโดนอันนี้มันเว้ยไอ้เหี้ย
มือซ้ายมันกำตะกรุดอยู่พี่
นายแทงโดนจตุคามไหมนายแทงโดนจตุคามมันเนี่ย
มือ
ใช่ใช่
เศษดินติดมาแล้วจตุคามเศษดินติดมาแล้ว
ใหญ่เลยไว้ให้ชนะเราอ่ะ
มันมือซ้ายจะทิ้งตามือขวาเป็นเทนอ่ะ
ไปพายเหี้ย
โปโลจัดไปเยอะ โอ้โห เด็กปั้นไดมอนด์เฮดน่าจะไม่ธรรมดา
ผมด่าจริงแม่งเงียบไอ้เหี้ยกระจอก
น้องอะน้องโปโล
เฮียหมีเฮียเซอร์กับเฮียเดียวเนี่ยตัวโง่เลย
ขอนะ
ใจเย็นมันโง่จริง
ดิฉันเราห้ามเราชอบแก๊งอื่นได้แต่ว่าเราจะไม่
ซีไงซีไงซีไง
เราต้องให้
ซีไงซีไงไอ้สัตว์ซีไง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 ยี่นี่ซีไงซีใครไอ้สัตว์แหมใจเย็นใจเย็นซีใครไอ้สัตว์
อันนี้แค่ทดสอบนะ อันนี้แค่ทดสอบนะห้าม
แค่ทดสอบเหรอ
อันนี้
ซีเฉยเฮียมึงซีเอาจังวะ
ผมยังพูดไม่จบไง ผมยังพูดไม่จบไงเพื่อนเมื่อกี้
อ่าพูดต่อเดี๋ยวพูดต่อเดี๋ยว
เขาจะบอก
ใจเย็นโปโลน้อง
ใจเย็นน้องสามคนที่ได้ตัวเสี่ยว
จำได้เลยผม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 ด่า
ดูเสียงอาเธอร์ดิ
โอ้โห
ผมผมด่าไอหมีภูในไฟอ่ะพี่เจษบอกไอโปโลเบาๆหน่อยน้องพูดอย่างเงี้ยงงจัดเลย
พูดตอนไหนมึงไอ้เหี้ยโง่
ผมงงจัด
ด่าหมดอ่ะไม่สนหรอก
ไม่ต้องห้ามผม
เฮ้ยถ่ายรูปเรามาดิถ่ายรูปเรา
พวกเราเล่นด้วยกันนะเว้ยอย่าแยกเล่นโอเคว่ามึงมึงจับคู่
มึงเห็นป่ะมึงมึงสังเกตได้เลยว่ามันจะหาจังหวะบัมรถแล้วมันจะแบบไม่ให้รวมไหม
เล่นด้วยกันสามคนดิ
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่ขวา
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยแคนเซิลนิโมดิแคนเซิลนิโมถือวุฒิดิแคนเซิลนิโมถือวุฒิดิเฮ้ยวิ่งไปไหนวะ
เฮ้ยต้องรีบเฮ้ยเล่นตาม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 ปะทะอย่างนี้ไป
มึงอะมึงอะเฮ้ยเหี้ยมึงอะตัวมึงอะ
ชิว
ดีดีดีแจ็ค
ไอสัตว์
สกอร์นำสกอร์นำเว้ย
รถได้คันดำอ่ะ
มันไปแล้วขับผ่านเฉยอะ
โอ้มันขับผ่าน
ไม่กล้าไม่กล้าเว้ยมันมึงมึงฟังเว้ยเอางี้เอางี้ไฟที่ผ่านมาเราเป็นคนขับไปหามันทุกไฟ
ทุกไฟทุกไฟกูกล้าพูดเลยทุกไฟไอสัตว์ทุกไฟ
เฮียเล่นเป็นบ่อยเฮียให้คนอื่นเขาไปหา
มันมันขับมานี่เพื่อนมันขับมาเอาพาร์ทตัดตัดตุคาเพื่อนเมื่อกี้มันตกไงเก็บ
แต่ทุกครั้งมันตกไงโดนกูทืบเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแล้วมันซอยขาดไอ้กู
เฮียนี่เมื่อไหร่
คุยไม่แต่พวกกูขับหาไอ้เหี้ยไอ้ปัญญาอ่อน
เสียงคล้ายๆกันเหรอไม่แน่ใจ
เล่นมาตั้งแต่
กูพลิกแผ่นดินหามึงไง
เล่นมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอะเล่นมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันจะรีเนี่ย
เออเหี้ยไม่เคยหาเลยไม่เคยหากูเลยไอ้คุย
ยังไม่ได้
จริงนะพี่
เหมือนคนเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยคุยไม่หรอกแต่มันก็ธรรมดาเว้ยมวยร้องอย่างนี้แหละไอ้เหี้ยคุย
ร้อยเขาเสิร์ฟ
กลัวเพื่อน
ไอ้ง่ายคือเปิดพนันไปมีแต่คนลง UF แบบพี่ไม่มีเลย
คุยเหี้ยมันมันก็แพ้สัตว์
ทักมาร้อยเบอร์ UF ล้วนไม่มีเลย
มึงรอดูเลยเดี๋ยวมึงรอดูเลยเหี้ยไอ้พวกปัญญาอ่อน
พี่ถึงต้องติดว่าเต็มใช่ไหมพี่ดากะ
รออะไรน้องพี่เขียนเลยว่า UF เต็มไม่รับนะครับมีแต่คนจะลง UF ไอ้เหี้ยทากาเย็นไม่มีเลย
ไปเป็นหนีแล้วอ่ะเพื่อนแจ็ค
ชิวอ่ะชิวอ่ะ
มันหนีตลอดมึงสังเกตเลยกูกล้าพูดเลยว่ามันหนีตลอดเว้ย
เออแต่แต่แต่ไฟที่เราเล่นตั้งแต่หนึ่งทุ่มมัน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 ไม่ยอมมานะไอ้เหี้ยมันให้เราหา
ใช่เราไล่อย่างเดียวมันจะมันจะแต่ position ตัวเอง
กูถึงว่าทำไมกูเหนื่อยเหี้ยกูขับรถเหยียบคันเร่งเหนื่อยชิบหายเลยสัตว์วันเนี้ย
มันเล่นไม่เป็น
เมื่อยตูด
ตีนตีนเป็นตะคริวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเหี้ยกูยังไม่ยกตีนจากคันเร่งเลยวันนี้ไอ้สัตว์
ตามหามันจนง่วงอะพี่เฮียคุย
แต่ตอนคุยเขาดูชิลมากเลยนะแต่ตอนเล่นคือเขาแบบ
ว่าไง
เออเออ
คนละ feel เลยอ่ะ
อ๋อ
พี่ดาวตะคริวกินแขน
โค้งโค้ง
ใช่ครับไม่ตะคริวกินไงพี่
เลยทำวันนี้แก๊ง
มีแล้วมีแล้วเต็มตัว
นั่ง
ใครมีบันเดตกูเช็คนะกูบอกให้นะใครมีบันเดต
ชั่วโมงนึงเลย แล้วก็ไปนอน
เนตอ่ะโห
มาแล้วเชื่อ
ขึ้นขึ้นมานั่งขึ้นมานั่งพูดหน่อยดิจะถ่ายรูปเฉยถ่ายรูปอย่างเงี้ย
หนีแล้วเพื่อนแม่งหนีแล้วเพื่อน
เอ้ยพี่ดูข้าวดูหลอดสมองกันด้วยนะ
เฮ้ยดูหลอดข้าวด้วยนะ
กูกูเต็มบาทไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคพี่
เออไม่เหมือน
เสือก
ไม่ไม่ซื้อซื้อดิ้งซื้อดิ้งไม่เผื่อทางกินด้วยนะเว้ยเฮียไม่ค่อยเต็มว่ะ
เฮ้ยทีน้องชาย
พี่เดินฉลาดผมอีกแล้วพี่ชาย
อะไรนะ
ซื้อให้เผื่อมันด้วยนะเว้ย
จริงเพื่อนไม่ไม่ค่อยเต็มไป
รันรันไปห้องน้ำรันไปห้องน้ำ
ไปฟังนะเว้ยต่อต่อไปนี้เล่นด้วยกันนะเว้ยเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันสามคนจับไปเลยสามสองคนคือที่เรา
ลุมยัดเลยลุมยัด
มันเล่นมันเล่นมันเล่นใช่มันเล่นมัน
แต่เน้นล้
คือสไตล์มันคืออะไรรู้ป่ะคือแบบว่ามันแบบ เอาตรงก็คือแบบมันคลิกซ้ายรัวๆพอมันเอ้ยกดอยู่งั้นแหละมันมันไม่ได้เป็นเว้ยมันเล่นไม่เป็น
มันยัดมาพี่มันยัด
คือใส่ลูกมั่ว
มามามา
แทงไม่ได้
เขาไว้
สวยสวยสวยมาไอสัตว์
เขาไว้เขาไว้
มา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 
เขาไว้เขาไว้
ไอ้ฉลาดเอ้ยอย่าเหม่อดิ
ออกออกอย่างนี้มันมันมันเข็นลงมา
ไอ้ร้านไอ้ร้านไอ้ร้าน
ไอ้ร้านเข้าน้ำพี่ไอ้ร้านเข้าน้ำ
จะถ่ายรูปมาเฉย
ครบสิบห้าแต่ยังไม่ครบสิบห้าป่ะ
มันยี่สิบสองครับยี่สิบสอง
เออจะถ่ายรูปมาเฉย
เฮ้ยยังไม่ครบสิบห้าทีเว้ย
รันเร็วหน่อยรันเร็ว
ชิวแบบกูชิวชิว
โอเคโอเคโอเค
โอเค
โอเคเรามาครบแล้วเรามาครบแล้ว
มาแล้วมาครบแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มามาเอ้ยอย่าลืมด้วยเล่นด้วยกันดิจับดิจับดิสามแยก
มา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 พิต้ามาพิต้ามาพิต้ามาเพื่อน ต้ามา
อย่าแยกไปโดน
โปโลโปโลพี่ว่าโปโล
ครับ
ไอ้ไอ้เซนมาน้อง
ไม่ผม
แท็กติกโง่ๆมาไหนเหี้ยคุยแค่ได้ลุมเขาไอ้โง่
โปโลฮาร์ดพี่นะโปโลฮาร์ดพี่โอเคป่ะ
มามา
ไม่แต่
ไอ้เหี้ยอยู่
หมดเลยโปโลเรา
แพทปากหลาม
วัดมา
โคตรเสี่ยวเลยกูบอกให้
มาเล่นกับพี่
แต่แต่ไม่ต้องไม่ต้องฟิกขนาดนะพี่ถ้าในวงไฟมึงเรียกเลย
ใช่ ดูเอา
ไอ้เหี้ยหลอด
ในวงไฟดูเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมึงเป็น
เหี้ยทำเหี้ยอะไรมึงไอ้โง่
รามคำแหงไอ้เด็ก
เหี้ยจังวะมึงเรียกไอเซอร์มากราบตีนกูดิไอเหี้ยเดียวอ่ะไอเหี้ยเดียวอ่ะ
โดนโดนโดน
แล้วใครอีกแล้วใครโปโล
ใคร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 
ไอเหี้ยเซอร์ไอเหี้ยเดียวแล้วก็ไอเหี้ยหมี
โอ้โห
ใจเย็นน้องโปโลมันเสี่ยวครับสามตัวนี้
ไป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 
ถามเดี๋ยวดิโปโลถามเดี๋ยวดิโปโลถามเดี๋ยวดิ
เฮ้ยมายังไงห้องน้ำมามาแล้วเหรอ
อย่าอย่าดูเว้ยเล่นด้วยกันมาจับกลุ่มนี้จับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
คนโปโลห้าสามคน
พี่
เฮ้ยจะเขตโรงพยาบาลจะเขตโรงพยาบาลเอ้ยฝั่งนี้มันคือเขตโรงพยาบาล
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหเฮียตีกันหน้าโรงพยาบาล
ยิงกลุ่มสามไว้ยิงกลุ่มสามไว้เลยยี่สิบสองนะยี่สิบสองยี่สิบสองนะ
มาดูเร็วเผื่อโดนแทง
ยิงกลุ่มสามกูบอกให้ยิงกลุ่มสามไอ้จับมึงยืนทำควยอะไรวะไอ้โง่
อุ้ยเสียงใครอ่ะ
สามตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยควาย
ใครด่าทุกคน
ฟังรู้เรื่องปะเนี่ย
นะ
เออ
เสียงใครอ่ะ
ชิว
เหี้ยแม่งมึนจังวะพวกมึงมึงมึนจังวะ
เสียงใครอ่ะพี่แชท
ๆแค่นั้นแหละเออ
เสียงพี่มินเหรอ
มีกลุ่มหนึ่งได้สองนะมีกลุ่มหนึ่งได้สอง
เราวิ่งบุกมาตลอดสาบานเลยเราวิ่งบุกมาตลอด
เดี๋ยวด้วยเดี๋ยวด้วย
เอ้ยอย่าเหม่อนะ
เอ้ยมันล่อซื้อแล้วเว้ยมันล่อซื้อแล้วเว้ยเฮ้ยเตรียมมามา
มาแล้วมาแล้ว
มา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 เตรียม
นับสู้สู้
เอาสามมามาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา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 เล่น
ชนชนชน
พิมพ์ผิดด้วยนะ
ยัดยัดมามามา
นับสู้อย่าล้ำแทงยัดเลยเขาบอกนับ
เอาเอาเอาหัวน้ำเงินเอาหัวน้ำเงินเอาหัวน้ำเงินดิสวยสวยตายหนึ่ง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 
ข้างหน้าเดี๋ยวขึ้นไปข้างหน้าเดี๋ยวขึ้นไปข้างหน้าไอ้หัว
น้องชายสู้
ยิงปาก
นับสู้เขา
หัวน้ำเงินเองหัวน้ำเงินเอง ตายตายตาย
เฮ้ยเก่งมาก อุ้ยเอาตัวมันหายไปไหน
ไม่ไหวเหรอไอ้เหี้ยทางเย็น เหี้ยแกก็จอกไอ้จับ
ไหวป่ะมึงไหวป่ะกูถามมึงไหวป่ะไอ้สัตว์
ไหวป่ะไอ้เหี้ย
ไหวป่ะ
ไหวป่ะไอ้เหี้ยโง่
วัดดิวัดดิปล่อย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 วัดดิปล่อยวัดดิปล่อยวัดดิปล่อยวัดดิ
มึงโง่จังวะไอ้เหี้ยอยู่ไหนกูถามว่าไอ้เหี้ยเดียวไอ้เหี้ยเตยอยู่ไหนไอ้เหี้ยหมีภูอยู่ไหนมากลับตีนพวกกูดีมากลับตีนเด็กอย่างกูดีไอ้สัตว์มึงคุมแก๊งไม่ได้เลยมึงคุมแก๊งไม่ไหว มึงคุมแก๊งไม่เป็นมึงหยุดดิไอ้เหี้ยเตยเหี้ยเดียว
เงียบดิเงียบดิเงียบดิ เงียบดิ
แทงยัดแทงยัด วินหน้าปกติจริง
กูด่าไอ้ครวย
โอ้หนูได้ยินแต่เสียงน้องอาเธอร์นะอันเนี้ย
มึงอ่ะมึงฟังกูนะไอ้เหี้ยเซอร์ไอ้เหี้ยเดียวไอ้เหี้ยหมีภูมึงคุมแก๊งไม่เป็นมึงคุมแก๊งไม่เป็นเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกากไอ้เสี่ยว
ตายถามเลยเหรอโอ้ตายแล้ว
โปโลบัฟแบบบัฟเขาน่าจะแบบโหดอยู่อะถ้าโปโลบัฟอะ
อย่างฮาเหี้ยคุยกระจอกเด็กกระโปรงเด็กแบ๊คุย
มึงเป็นที่อะไรกับกูวะไปไกลส้นตีนกูดิ
อุ้มไปแบกดิเฮ้ย
ผมผมอุ้มเองพี่ผมอุ้มเองผมอุ้มเองพี่
เร็วเฮ้ยไอ้พวกกระจอกเจอนะเว้ยเสี่ยวกากก็กากไอ้คุย
ร้องไห้ดิสัตว์
นับบัฟหน่อยนะ
ดีใจเหี้ยตัวยังไม่เคยนำเลยเหี้ยควยมานั่งโม้เหี้ยมาโม้เหี้ยอะไรเนี่ยควายเหี้ยโง่ เหี้ยกระจอก
โดนพี่กูด่า คุยโดนพี่กูด่า
ไอ้เหี้ยไอ้จับเหี้ยขยะ
เหี้ยตัวปีเหี้ยกระจอก
โดนพี่กูด่าไอ้คุยเสียหน้าเลยมึงคุย
โปโลโดนลุมยี่สิบหนึ่ง
มึงไหนวะไอ้เหี้ยอะไรสมองไอ้เหี้ยมึงอะตัวกากเลยนี่กูจะบอกอะไรมึงให้ด้วยไอ้เหี้ยมึง
อ๋อใช่เหรอโปโลโดนเหรอครับ
จตุคามมาแทงพวกกูไอ้ควายไอ้เหี้ยใส่ชุดมูลชนะไอ้เด็กเหี้ยควายหมีภูมึงอะตัวโง่เลยไอ้เหี้ยเหี้ยเจอไหนวะขอตีลูกหน้า
อยากดู จตุ
ตัวเสี่ยวเลยควาย แหมทำไมทำไม่ได้ชื่อกูไอ้เหี้ยกูรู้จักมึงเลยควายตายมึงอะสไตล์ที่กลัว
ยังไม่นำไอ้ทุเรศไอ้กา
ไอ้เด็กเหี้ยสไตล์แบบกระจอกไอ้เหี้ยสไตล์เสี่ยวไอ้ควาย
คนเบาเสียง
สไตล์เล่นแบบเล่นลูกฟุกไอ้เหี้ยไอ้กระจอกไอ้ไร้สมอง
ควายขับหมาพวกกูเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างไอ้พวกควาย
ไอ้เหี้ย
ใครสักคนหนึ่งไอ้เสี่ยวไอ้กระจอกไอ้
ทำเป็นไปเรียกชื่อพวกกูนะไอ้สัตว์ยังไม่รู้กูยังไม่รู้จักชื่อพวกมึงเลย
โดยเฉพาะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหัวม่วงอะไรวะที่โดนที่โดนเพื่อนกูกระทืบเมื่อวานไอ้เหี้ยปากเบี้ยวเลยควายดั้งปากเบี้ยวไอ้ควาย
ยังกากไอ้ควาย
เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยว
โคตรกากเลยเสี่ยว
เดี๋ยวถ้าถ้ากูเจอเหี้ยหัวม่วงอีกรอบนะเดี๋ยวกูจะเอาแบบตีตบหัวมึงตบกเบี้ยวเลยไอ้เหี้ยวัดเว้ยเดี๋ยวกูตบก
สวัสดีครับวันนี้ผมก็ อากอยนะครับผมหรือว่าทากาเยี่ยวนะครับ
เสี่ยวไอ้ควาย
แก๊งทากาเยี่ยวนะครับแก๊งนี้ทากาเยี่ยวกากที่สุดนะครับตอนนี้กากที่สุดแรงหนึ่งนะครับแรงหนึ่งแรงกากที่สุดนะครับกากที่สุดตอนนี้
พี่แจ็คดูพี่แจ็คดูไอ้หัวม่วงเว้ยดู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 
เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยว
แล้วโปโลชนะไหมอ่ะหนึ่งยี่สิบอ่ะ
ทำตัวเป็นเจ้าชายนี่มึงไอ้เหี้ยหน้าตาอย่างกบไอ้คุยไอ้เหี้ยเจ้าชายหน้าตาเหมือนกบอบไอ้เด็กเหี้ย
เจ้าชายไอ้สัตว์ให้เหี้ยกบ
เจ้าชายกบหน้าตามึงเหมือนกบไอ้ทุเรศเลยไอ้ชนะตู่
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไอ้เชนตู่ไอ้ฝั่งเครื่อง
ฟรี
อะไร
ไอ้เหี้ย
เอ้าคืออะไรเนี่ย
หน้าตาอย่างกับควยงูเห่า
ขอเตือนเอาไว้ได้สัตว์
อย่าไปด่าเยอะไม่ได้จำได้แต่มันจำได้
ไปไปดีกว่าเว้ยไปดีกว่าเว้ยไปดีกว่าเว้ยขึ้นมาเว้ยขึ้นมา
ไปดีกว่าเว้ย
ขอโทษนะ
ไปดีกว่าเว้ย
ขอโทษนะที่ที่เดินขอโทษนะที่เดินชนไหล่พี่แจ็คจนแกงเกือบแตกไอ้เหี้ย
โอ้
รอรอรอ
เอ๊ะต้าต้าต้าไหนวะต้าต้าเหรอเพื่อนต้า
รอรอ รอ
เป็นไป
ต้าบอกผมว่าไอ้เหี้ยทาเย็นเนี่ยไม่ว่าจะกี่ยุคกี่ยุคก็แพ้พวกพวกต้าต้าบอกเนี่ย
เขาเคยเล่นที่ไหนกันมาเหรอครับกับแก๊งเนี่ยเขาเล่นที่ประเทศอะไรกันมา
เขียนสกอร์ให้หน่อยได้ไหม
ทำเป็นด่าพวกกูไอ้เหี้ยพอกูจับจุดได้หน่อยร้องดิมึงหอนดิไอ้สัตว์ร้องดิ
ตายแทงรัวๆคุยใครใครก็
งูเห่าระวันหอน
มึงฟังนะไอ้สัตว์กูพวกกูอ่ะพวกกูอ่ะพวกกูกดสุดมาตั้งนานพวกกูเพิ่งรู้ว่ามึงเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย
เอ้าแป๊บนึงนะคะกดตรงไหนเนี่ย
เล่นไม่เป็น